สวัสดีครับโอเคทุกคนวันนี้การเป็นอีกหนึ่งทิปเนาะจะมารีวิวบ้านจากคลองหรือว่าเพื่อนจากคลองเนี่หละหลายๆคนก็นอยากให้ถ่ายให้เบิ่งแนวเนาะว่าบ้านบาสตีเป็นยังไงก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าแตตั้งพระธาตุบ้า,บานออกนะทุกคนรับเป็นบ้านใหม่บ้านธรรมดานะสำหรับบ้านบาสาทีเองแต่ก็เดี๋ยวไปเบิ่องกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้บราสาทีก็จอดอยู่บริเวณทางเข้าเพื่อนบราสาษทีนะ ท่างเนี่ยมันจะไปได้อีกหมู่บัดหนึ่งก็คือเป็นหมู่บ้านแม่เถาหรือว่าบ้านไม่ใหญ่ของบอสตีเ Summer. องเนาะซึ่งเลยบ้านบอสเลยเฮือนบอสตีไปประมาณสัก3กิโลทางจุดนี้เส้นนี้ยังเป็นทางแดงเป็นทิ่ทางที่ฟุ่นไปเลยทุกคนแล้วก็นี่นี่นี่นแล้วก็เลี้ยวซใส่ก็นี่ก็จะไปหาถนนดำแล้วถนนหลัดยางเนาะกับยูบอกรายทุกอย่างเนี่ทุกคนนี่เห็นเห็นเห็นบัดลังนี้บ่เนี่ย ในทางนเขาแน้นี่มันจะมีสะพานคามห่วยแล้วก็ออกไปก็เป็นถนนดำเลยทุกคนอแล้วนี่คือทางเขาไปหวานวันศุธทุกคนได้สังเกตเห็นว่าเอมันเป็นนี่เนาะเป็นลุมเนาะทุกคนเดี๋ยวนะมันจะมีล้มแบบนี้เลย เราคือทุกคนต้องเลือกผ่าบา่าเป็นช่วงหนาฝนอ่ะเออช่วงหนาฝนนะทุกคนทีจักรยานลุยเลยทั้งทั้งทีดันหนาเขาไปอีกเราคือเป็นบานทีเผยแมันไม่หญ่มันไม่เถา,าเบาสติเดยมันไม่ใหญ่นะจุดนี่ก็จะเป็นจุดแบบโค้งรายหรือว่าหรือว่า จุดที่มีทรายเยอะๆทุกคนในเนี่ยถนนก็เป็นอย่างนี้ยนะก็มีทรายแบบนั้นแหละพอถึงช่วงหน้าฝนตรงนี้ก็จะมีก็ก,ก็ก็แน่นหน่อยอะ่ะก็วิ่งได้ดีกว่านะนี่แหละอันนี้ก็เพื่อนเพื่อนลุงม,มาสตเตรียง น,นี้ก็จะเป็นผูกผักหมนะอันนี้กันพี่ซายของแม่บาสตีเปอนลุงอะไรแล้วง่ายๆบานของลุงนี่บบานบาสตีต้นต้นบาม่วงแบบสูงบางบัดก็เห็นนี่อ่านผม คือเขื่อนลุ่งเลยนี่เคื่อนลังบักไงเลยเป็นบานใหม่เป็นบ้านไม้ฝั่งนี้คือบ้านบาสตีเองทุกคนนี่นี่คือบ้านผมเองจ้ะบ้านผมก็เป็นจังซี่โอเคเดี๋ยวบาสตีจะพาทุกคนยางเหลือมเดินเข้ามาเนาะ ตน้นหม่องฟังในแม่ลูกต้นต้นหมะงม่วงต้นมะม่วงอันนี้ก็ตน้มตนมะงม่วงข้างในลุ่งเราต้นต้นล่าสูงเลยเด้ใหญ่เลยน่าจะอีกปีสองปีก็น่าจะได้กินหมากคิดว่าน่าจะได้ออกผลนี่ทุกคนนี่คือทางเข้าเลี้ยวเข้าบ้านผมอันนี้เป็นสวน ของแม่ประสดีเนี่ยแม่มาปกลกูกต้นดาวเรืองทุกคนเพราะว่าเพื่อนบได้ดูแลอยากละเอาล้านทุกคนเพื่อนเลี้ยงร้านหน่อยแอ้คนก็อยูสองคนต้นักาขามนา่าจะเป็นต้นักขามหวานเนี่ยเอามาตะไท่ต้นนี้กับแม่นเอามาตะได่กแบบว่าสื่อกินแล้วมันแสบเลยแม่ก็เลยแบบอัไรนะปกติแล้วเนี่ย สิปลูกเร็นบ่ใหม่นี่ก็คือแบบเอามาแบบตังตังตัง,งให้ต้นถั่วหรือว่าเครือของถั่วเนี่ยมันเลื้อยขึ้นนะปลูกปลูกกแต้งปลูกบักถัก่วแต่ว่าคือว่าแม่เลียงร้านเลียงร้านหน่อยนะเลยอยากลำพังว่าสีโหดผักแค่นั้นเน่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงคือผักสวนครัวทุกคน โอ้ยหลุ่นประจำซอยฮะยาสายไฟอันนี้คือบ้านลุงบาสตีเราก็สิบปลูกต้นม่วงบ้านแม่บาสตีกันปลูกต้นม่วงเป็นแถวเาขามาอนี่คือดอกจำปีดอกจำปี แล้วมีดอกเดาเรื่องแม่ประทีมักขึ้นยังเนี่ตัวดอกดาเรื่องจริงๆดอกดาเรื่องขายยี่ผีกิโลละหกสิบเจ็ดสิบเด,ดกับประมาณกิโลละร้อยบาทย่ฟีนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นขนุนแล้วก็ต้นมะม่วงกราถินแล้วก็ต้นมะยมต้นมะยมต้นมะยมแล้วก็มีมีต้นต้นคูดเนี่ยพราไทยเอิญ่าหลัดสะพึกเดชเนาะหลัดสะพึก เอากระเป๋าก่อนเี๋ยวาสติจะพาทุกคน,นย่างข้าไปบึงเขปเปือนวาสติหลายๆคนก็นคงจะอยากห็นว่าบั่นอยู่บัน่บนวาสติอย่างไรจย,ยางไรก็ซิมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาของกินเขาก่อนไปซื้อกกอย,ย่างมาทุกคนโอ้โหสิกิน,นยังบอกเลยโอ้สหซื้อของกินนี่อันนี้แผ่นฝ้าผมจะมาทําฝ้าให้แม่ผม นาะแม่ก็ถทิมโทรศัพท์เลยได้นี่โอเคก่อนอื่นเราจะเดินไปดูอันนี้ก่อนนี่จะเป็นโต๊ะตรงนี้จะเป็นคอ,อกเอาไว้ขังหลานผมคอ,อกเอาไว้ขังหลานเจ็บเด้อสหายเบิโซนผักคือต้องบอกเลยทุกคนว่าปกติแล้วอีแม่เราสีเก็บเราสีเมีย่ยน ของมันก็นสิเบ่งบ่โคกเน่นะเพราะว่าแม่อยากร้านจนดูแลร,ร้านแลน้ำร้านขูบร้านเลยอยู่ต้นขนุนนะพี่แมวซื้อกว่าแล้วปลูกต้นขนุนขนหลายต้นเด็ดนึงตรงองต้นทามต้นแล้วน่ะต้น,ตนที่สี่ต้นที่ห้าต้นขนุนขนุน <c oughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกนะครับนี่ก็จะเป็นพริกสิเป็นแบบพริกพริกมันแบบได้รับน้ำพเพียงพอมันก็เลยแบบเป็นอันนี้ เราอยากร้านจะเป็นนานผักผักหอมปอมภาษาลเาเออหน่อหอมปอมนี่หอมปอมหรือรว,ว่าผักชีจะเป็นต้นไผ่นี่แหละก็เนวบริได้หุดเป็นนานเป็นอย่างโอ้เราอยากร้านกันหน่อ่มีคนเบ่งร้านนี่คือแบบตรงนี้จะเป็นนานผักนี่ใส่มอง หลายๆคนอาจจะอ้าคือใส่อันนี้ก็คือการแบบเป็ดกันไก่นะทุกคนน,นี่ตะข่ายแหละเออตะข่ายดักปลาทุกคนเอามาร้อมๆๆอ,อ,อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนี่ทุกคนนี่หลายๆคนอาจจะโอ้โหผมผมเสื่อว่าอยู่ทางภาคอีสานหลายๆคนจะหูนี่คือผักมัแงะบานพูเหมินผักมะงแงะเอาไว้ใส่กับแกงหน่อไใหม่โอ้แสบแห้งบอกเลยกินนี่ความแบบกินหอมแล้วก็ผักหอมใบเลื่อยแล้วก็ต้นอ่า อี่ยงละผักโหระพากระเพรานี่กระเพรามีนะตรงนี้ก็ต้นกระดังงาบัาฑวาัติเออต้อนกระดังงาด้วนี่กระดังงาซีกระหลอกก็แล้วว่าซีโอ้ทาซีไ้แม่หม่นี่อันนี้คือดัน่ังบานของมัณฑตีซีมันแบบ คือเอาจงจริงอะใหม่กับปูนมันบ่คอ่อยาเขากันดูแล้วทุกคนนึกออกบ่สีเริ่มจืดบริลยบมาะสะทีก็ได้นี่จะต้องหาซีแบบใหม่มาถากงามๆอย่งนีนะไปเดี๋ยวเขาไปเบื้องด้านในเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในไอตัวนอนเอนเนี่ยผมเป็นคนทำนะทุกคนตั้งแต่วงที่ผมกลับบ้านมาตอนโควิดมันหักออกแล้ว มันนั่งได้นะมันเป็นคล้ายๆตัวเอ็นเห็นไหมทุกคนนี่กระเบื้องนี่หลุดออกแล้วแผ่นหนึ่งเนี่ยพ่อผมเป็นคนปูก็เขาก็งงูงปลาทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนไหมเออโอเคไปขอตองทาก่อนขึ้นไปดูด้านบนคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนนี่เป็นบ้านไม้ผมบอกแล้วนะสำหรับผมนะทุกคนอันนี้คือประตู พ่อก็จะมาเก็บตะข่ายวันนี้รีวิวแบบละเอียดเลยนะตะข่ายตะข่ายตะข่ายเนี่ยด้านล่างก็จะประมาณนี้ผมบอกเลยทุกคนว่าบ้านไม้เนี่ยดูแลยากมากยากจริงๆคือเราอยู่บ้านนอกกันนี้ยฝุ่นลมพัดโหเป็นสิ่งที่ดูแลยากมาก ตามลองไม้ตามอะไรยากถา้่พอสที่ไม่เงินเดี๋ยวสีเห็ดแบบตีเป็นบานโค้งบานดีๆเลยอะ่ะเป็นบานปูนเลยข้างในโค้งแบบยิบซ้ำใส่เลยนะอันนี้คือด้านในนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดไฟก่อนมันก็จะดูลกๆเพราะว่าแม่ผมจะเก็บข้าวของอะไรเอาไว้ด้านบนอะ่ะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบนี้เลยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นช่องอากาศเป็นช่องอากาศให้อากาศเขาเรียกว่ามัน ฝุ่นมันสามารถที่จะเข้ามาได้อะไนะข้างบนน่ทุกคนเนี่ยก็ประมาณเนี้ยก็เก็บเอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยก็เป็นที่นอนน้องผมต่เขาไม่ได้นอนละไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรแล้วก็อย่างที่ผมบอกทุกคนเนี่ยคือมันรักษายากเห็นไหมแบบเนี้ยร่องเนี่ยผมถามว่าไปไล่เช็ดเนี้ยถ้าเช็ดทุกวันอ่ะ วันหนึ่งผมว่าเช็ดไม่หมดหรอกดูตามลอ่องอีกอย่างแม่ผมก็ไม่มีเวลาที่เขาจะมาทาความสะอาดด้วยนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนี่แหละก็วางเก็บส่วนใหญ่นะบอสตเสเซอร์บายอยู่ทั้งภาคอีสานทั้งภาคอีสานเพื่อนอาจจะน่าจะคล้าขๆกันแหละเพราะว่าบอสตีกก็นั่งรถมากแหละก็เป็นส่วนใหญ่ข้างบนเป็นบานใหม่ข้างหลังเป็นบานปูนทีนะทุกคนแล้วก็เสียกนําเสนอทุกคน ห้องนอนบาสตีเองจ้าน่าจะอันนี้ตู้ใส่เสื้อผ้าทุกคนจะสังเกตว่าไอ้ที่ผมทําแบบนี้เนี่ยมันจะย้วยลงมาใช่ไหมมันเป็นแค่แผ่นไม้อัดบางๆเองประมาณสักสามมิลสี่มิลนะทุกคนตอนนั้นที่ผมทําหลังจากกับที่ผมติดโควิดแล้วก็กับช่วงโควิดแหละเอา,อาง,ง่ายๆอืมเห็นไหม มันก็ผ่านมาสองปีสามปีแล้วทีนี้มันย้วยไอตัวนี้ไม่ควรที่จะทำเพราะว่าตอนนั้น่ะผมยังยังไม่ได้เป็นช่างเลยนะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านไม่เป็นเลยนะก็แค่นึกขึ้นมาว่าอยากได้แล้วก็ไปซื้อแผ่นอันนี้มาใสา่แล้วก็ไปซื้อวอลเปเปอร์เป็นคิตตี้อ่ะมาติดซึ่งแฟนผมมาเขาชอบแบบนี้เออพอผ่านไปน,นานๆตัวนี้มันจะย้วยมันไม่เหมือนในฟวกฟ้านะถ้าฟ้าเนี่ยถ้ามันโดนน้ำมันมันจะถล่มลงมาเลยถ้ามันเอาไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวมันดูวิวหลังบ้านกันหลังบ้านจะเอว้าวนี่คือวิวหลังบ้านผมผมบอกให้ทุกคนตอนนี้บรรยากาศมันไม่ได้ร้อนนะมันเย็นมากเอาเอาง่ว่าหนาวอะ่ะหนาวหนาวอะ่ะผมถ่ายตอนนี้คือวันที่ยี่สิเอ็ด หรือว่าวันสุกนะครับยิ่งตอนเย็นเนี่ยโอ้โหโลมไม่รู้มาจากไหนเนี่ยทุกคนดูนะบรรยากาศเห็นไหมยี่สิบสี่องศาเนี่ยเนี่ย,ยผมไม่รู้ในะกล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยยี่สิบสี่องศาองตอนนี้นะ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นมันเอ่อจะเป็นจะเป็นป่าโทษทีทุกคนขออภัยแต่ว่าทุกวันเนี้ยเป็นก็เป็นสวนมันอะแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาปลูกบ้านตรงนี้เนี่ยป่าทึบแบบโอโ้โหเนี่ยสอง้างทางนะอันนี้คือเส้นทางที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้แล้วก็เข้าไปบ้านแม่ยายผมบ้านแม่ยายผมจะอยู่ติดๆภูเขาลูกนู้นที่มองเห็นอยู่ <c oughs> ไม่ใช่บ้านแม่ยายบ้านยาย บานไม่ใหญ่หั่นนะเออบานไม่เถาอ่บานวาสตี้อื่นกับ,บ่าไม่เถาแม่ของแม่คือแม่เถาแม่ของพอ่อคือยาอืบานวาสตี้อื่นสักหนนะ่ะอาจจะซับซ้อนหน่อยหน่อ <c> ย <oughs> ที่ดินแปลงนี้แหละที่ผมอยากกะได้ทุกคนจนอยากกระซื้อมากๆอ่ะตอนนั้นผมไม่ไแน่ใจเขาอยากจะขายประมาณล้านหนึ่งล้านสองกว้างนะโคตรกว้างเลยทุกคนผมบอกเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่ผมถ่ายต้นเงี้ยวเมื่อกี้อ้นนแดนบ้านผมเขต แดนบ้านผมกับบ้านเขาโน่นยาวถึงโน่นตรงนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรนะยาวไปนี่ประมาณสักประมาณสี่ร้อยเมตรนะทุกคนยาวไปนี่นะมันคล,คล,คลน้ายๆผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอนะดินนะนะตอนนี้มันดีมากๆแล้วก็น้ำไม่ท่วมบ้านผมน้ำไม่ท่วมถึงจะติดลำห้วยก็ไม่ท่วมแถนี้ไม่ท่วมเพราะมันสูงมันสูงมากดูจากเขาโค้งมันดูแบบอเอียงๆแบบนี้มันจะดูสูง สมมากโอเคปิดไว้ก่อนจะฝุ่นเข้าระบบล็อกไปเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันทุกคนว่าเป็นยังไงด้านล่างเนี่ยก็จะก่อนอันนี้ผมมาทําเป็น <c oughs> เขาเรียกว่าไงเคาน์เตอร์ให้แม่ผมระบบเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนมันนอกเนี่แหละไปทํางานก็จนได้บ้านหลังเนี้ย อ้าวผมไม่มีรองเท้าไปหละโอเคทีนี้เนี่ยผมจะอ๋อเข้าไปตรงนี้ดีกว่าที่ตากผ้าเศษผ้าก็เก็บเอาไวเ้เช็ดเท้า,เาทุกคน <c oughs> อันนี้จะเป็นเหลา้า <c oughs> หรือว่ายุงข้าวส่วนใหญ่คนลาวเขาจะมีจะแยกเก็บข้าวเอาไว้แบบเนี้ยข้างในทุกคน ออข้าวนะส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเปลือกข้าวเปลือกก็คือข้าวที่ยังเป็นมเมล็ดข้าวอยู่อ่ะไม่ใช่ข้าวสารนะแต่นนี้จะเป็นคอกเป็ดข้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแม่ผมทำไมเขาไม่เก็บไอ้นี่เลยอ่ะเดี๋ยวๆนะพี่ๆท่านไหนรับชมมาถึงจุดนี้ขอขอบพระคุณจริงๆครับ เอเข้าดูก่อนตรงนี้เมื่อก่อนทุกคนจะเป็นที่ที่แบบแม่ผมปล่อยน้ําออกมาเวลาเราอาบน้าน้น้หของน้ำนะจะไหลามาอยู่ยตรงแอ่งแล้วก็ล้นรนแล้วก็ค่อยไหลไปนู่นทีนี้ผมก็ทําให้ใหม่ผมเดินระบบท่อใหม่เดินเดินเดินมาเออกนู่นไปนู่นไปนู่นข้างหลังบ้านน้องสาวผมนู่นข้างหลังเลยแถวนี้ก็เลยไม่เปื้อนเออก็เป็นการแก้ไขทีนี้จะเป็นสวนกล้วยของแม่ผม ยต้นสับปะรดเนี่ยตั้งแต่มาก็ยังไม่เห็นอันนี้เลยอะล่าสุดมีหนูมาอยู่ด้วยนะมีลูกหนูด้วย,วยทุกคนเออและที่สําคัญคือแม่ครับทําไมแม่ไม่เก็บหมากกล้วยไปกินล่ะแม่ดูทุกคนบานว่าสี่เอิญว่าสุกค่าเครืออะไรได้แบบนี้สุกข,ข่าเครือได้แบบนี้นะ บาสตีก็บอกด้ไปตัดมาตัดลงไว้โอ้เดี๋ยวบาสตีจะมาตัดก่อซุกแล้วอนี้ไหนกินได้เพราะว่าเมาื่อวานในป่าแล้วก็มาเก็บเอาอยู่ผมกินลูกลูกไหนดีลูกน้อยลูกนี้เลยนี้กินให้ดูเลยอะอืหวานบอกเลยว่าคนใดได้กินกล้วยแบบสุกคาเครื่อนี่คือของ ของจริงอ่ะอือหือฟังนี้ทุกคนดูมันจะเละหมดแล้วอืมอือหอหอมมากดี๋ยวผม่อจะมาตัดอือหือ ตัวนี้จะเป็นที่เจาะน้ำประดาม,มเข้าสู่การรีวิวห้องวว้าก็าจะประมาณนี้ครับทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์ของร้านผม จากยำม,มอไซค์ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นที่แค่ล้างถ้วยตรงนี้เองทุกคนไม่ได้อะไรมากมายเนาะแต่ว่าผมมาทาให้ใหม่อ่เนี่ยจริงๆผมยังทำเคาน์เตอร์ไม่เป็นด้วยซ้ำน,นะแต่ผมทํางานต่อเติมละแต่ผมก็ดูจำๆโอเคเราจะทําแบบคือไม่ได้แบบทําให้ให้ลูกค้าเนึ่ออกไหมเราทําใช้เองให้มีความสะดวกสบายกับแม่เรายืนล้างถ้วยล้างจาเนเงี้ยมันจะได้ง่ายอืมยืนมือนนะี้ ยืดล้างจะได้ง่ายโอเคผมก็ท,ทําทาสีทาสีทําใหา้แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะเจาะรูเพื่อให้เอาเตาตัว,ตวนี้เนี่ยเตาพิ้งยยางเนี่ยมันลงไปได้มันยกขึ้นได้นะโอแม่ผมรีดปิดไว้นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนซอฟฟิวมากเมื่อกี้ <laughs> นี้จะยกขึ้นได้แบบนี้อ่ะเห็นไหมมันเป็นรูแบบนี้ผมทำสองรูอืมโอเค ก็จะมีประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเนี่ยถ้วยแล้วก็เครื่องปรุงอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้มาฝั่งนี้ก็จะเป็นมอไซค์ผมอีกคันนี่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน <c oughs> เพราะว่ามอไซค์กันนี้เนี่ยมีความเป็นไปนเป็นมาอย่างเยอะนี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำมืดๆหน่อยนะทุกคนก็เป็นตู้ซักผ้า ฝัง่งด้นนี้ก็เป็นห้องน้ำนี่ประมาณนี้เลยแม่ชอบสีชมพูมากชอบสีชมพูมากโอเคตู้เย็นจ้ะตู้เย็นผมแตงโมแตงโมแตงโมเอาจริงนะทุกคนผมไม่รู้จะกินอะไรมาที่นี่ก็แบบไม่รู้จะซื้ออะไรมากินนะ่ะนี่ ว้าวก็เป็นที่นอนพ่อผมแม่ผมแล้วก็หลานท่านจะนอนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เก็บข้าวของหลานโอ้ทุกคนบอกเลยว่าคนไหนมีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่ามีหลานเหลนโอ้โหบ้านรกบ้านรกแม่ผมแทบจะไม่มีเวลาทําเลยนะเราสืบแถวจะูไม่มีเวลาเลยลเราเลี้ยงล้านเรานี่อันนี้คือด้านล่างของไอ้น,นี่เลยนะ ผมบอกเลยทุกคนไอ้หลอดไฟแบบนี้เนี่ยเนี่ย <ๆ S 1> หลอดไฟยาวๆแบบนี้ผมมาครั้งก่อนอนะ่ะผมซื้อเปลี่ยนให้แม่ผมแล้วก็ตุยแล้วก็ขาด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 ,ขาดซื้อมาแบบไหนก็ขาดถ้าซื้อในบ้านเราอะ่ะเอาบอกตรงๆนะถ้าซื้อที่เนี่ยตามร้านในบ้านผมขาดอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยทนอยู่นะน่าจะเป็นของไทยน่าจะเป็นของไทยเพราะว่าทนอยู่เพราะว่ามันทนแต่ที่สำคัญคือมันเป็นหลอดแค่เนี้ยเล็กๆเองดูบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะมีหลอดไอ้ตัวเป็นวงกลมอ่ะทุกคนผมซื้อมาตัวนี้อะทนทนมากเนี่ยทุกคนเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมก็ติดเลยเนี่ยสว่างมากสว่างแบบสว่างแบบจัดจัดแะสว่างมากและที่สําคัญโคตดทนอะ่ะมันมีหลอดหนึ่งอยู่ในห้องน้ําอะอืมอันนี้คือด้านในก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ทีวีก็จะมีประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็เป็นม้านั่งที่ผมจะทำอ่าฝ้า นะครับเห็นไหมนี่โอเคก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวพี่พี่ท่านไหนเนี่ยอยากจะรู้อะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะว้าวก็ดีทุกคนได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้กลับมาพักผ่อนนะครับโอเคทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย